ครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กุดแห่รถไถซิ่งนะครับ มื้อนี้มาเบิ่ง M98 ครับ มื้อนี้ M98 ใส่โขงซิ่งครับ ใส่โขงซิ่งติด จูนปั้มแล้วครับ คายดากปั้ม เดี๋ยวสิไปปะทะกับ 75 อีกอยู่ครับ ช่างเพิ่นว่าคันยังแพ้ 75 อยู่นั่น เอาไปเปลี่ยนเอา 108 บาดนี้ครับ เพิ่นว่า ช่างเพิ่นรับประกันให้เลยว่าซั่นครับ เดี๋ยวลองตั้งผาน เดี๋ยวลองไถเบิ่งครับ ว่าสิแฮงบ่ครับ ผมก็อยากฮู้คือกันล่ะ ว่า 98 เดิมๆ มันคือสิได้ส่ำนี้ซั่นเด้อนี่ครับ นี่ลองแต่งแล้วครับ บาดนี้ เราลองแต่ง ตั้งผานตั้งหยังกันครับ
ไม่เมื่อนั้น
แขนหน้าเบา แขนขวาเบาขึ้นบ่
ก็ไปยกไม้มันเฮ็ดได้ดังซัก
รอชมครับ รอชม ยกหางขึ้นมาก่อน พื้นที่รองก็บ่ค่อยมีครับ อยู่ของผมมันน้ำท่วมอยู่ครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้
อ๋อ ทดสอบคือ
ผานคืองูลงโค้งจังซี่เนาะนี่ โอ้ เสียงหวานดีอยู่ครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ บัดนี้ โอ้ ใบหน้ากินหลายโพด ผานก็ตั้งบ่ตรง โอ้ มันฟ้าวครับ ฟ้าวเนี่ย ผานกินซ้ายหลายโพดครับ โอ้ ดังแฮงอยู่เด้อครับ ผมว่านะ เสียงมันออก เสียงอยากออกใหญ่ๆ เลย แต่ว่า หอนบ่ดีคืออันนี้ หอนบ่ดีคือโบแต่งปานใดครับ ฟังเสียง โบแต่งนี่หอนดีกว่าเขา เดี๋ยวเขาเฮ็ดให้มันแล้วยาย ผาน 7 ใบครับ ผาน 7 ก็ไถดีอยู่ครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียว คันหญ้าหลายมันบ่ค่อยอยากล้มปานใดครับ โอ้ โอ้ เสียง <laughs> เออ ดันให้พร้อม <laughs> ดันให้เรียบร้อยพร้อม <laughs> โอ้ ได้การอยู่ครับ ฮอยไถก็ดีอยู่ครับ งามอยู่ครับ แต่ว่าผานมันอยากดึงมาซ้ายหลายโพดครับ อยากใบหน้ากินหลายครับ อยากงามจักหน่อยครับ เขาค้านตั้งผานใหม่อยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวภาคต่อไป เดี๋ยวสิ 98 ขอแก้มืออยู่ครับ หลังจากคายปั้มแล้ว เดี๋ยวสิไปดังกับ 75 อีกล็อตหนึ่ง เดี๋ยวสิฮู้ว่าสิดีขึ้นบ่ครับ หลบก่อน หลบก่อน หลบ 98 กัน
ตอนแรกมันไถแง่
ผานมันบ่ตั้งใหม่ มันคือขี้คร้านตั้งผาน มันกินทรายหลายก็มันลึก อันใบหน้ามันปักโพด
บาดแรกมันลึกโพด แล้วรอบแรกมันลึกโพด
ตั้งผานใหม่ซะก่อน รายการคือเขารถมันแฮง มันดึงไปได้เบิดนะ โอ้ย บักหญ้าปักกินเบิด
ไปบอลไหนเนี่ย บอลไหน บอลมันมาอยู่
เหลือบักบอลที่บ้านนี่
บอลลองหน่อยเด้อ
เราจะไปเอารถอยู่
อ๋อ
แต่ช่างติดเชื่อมอยู่นั่นนะ อ๋อ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเข้าใกล้จะแล้วแล้ว
เดี๋ยวเฝ้าไถหมดเด้อ
บักบอลไปลองวุ่นก็ได้
ลองไถ
ให้ยายคำพันธ์
โอ้ โห เรื่องเล่าแค่เลย
เดี๋ยวของที่เขามา
ไปไถให้ยายคำพันธ์จังได้หลาย โอ้ ขากล้องบ่ได้เอามาเด้นี่ บักหญ้าปักอีก เดี๋ยวคลิปนี้สิได้ปิดคลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาขากล้องกันครับผม